ขอบคุณครับ
ขอบคุณใจส้มค่ะ
아니
หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายโอ้ my god อยู่ดีๆก็เดือด
โอ้โหจริงพี่เทียนอยู่ดีๆก็ตึง
อยู่ดีๆก็เดือดทุกคน อยู่ดีๆก็ถึง
กามินสู้สู้กามินสู้สู้
สวัสดีครับพี่อัศลินสวัสดีครับเฮ้ย
กามินสู้สู้พี่สองขอบคุณค่ะ
ยังไง แมตช์นี้ยังไงอะ
กามินสู้สู้
ยังไงครับ เอาแล้ว
ขอบคุณใจส้มค่ะ
สามสิบวินาทีต้องนวมอีกหนึ่งอันแล้วนะครับ
มีนวมขอนวมหน่อยเทียนขอนวมขอนวม
น้องปุยฝ้ายมีนวมไหมพี่พี่บ้านเราใครมีนวมไหมฮะบ้านเรามีใครมีนวมไหมฮะ
เออเอลิซา thank you
you. 진짜 진짜.
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้คะแนนห่างกันประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนั่นน่ะสิครับ
ทำไมตึงจังอ่ะพี่เทียน เออนั่นน่ะสิสวัสดีค่ะ
เอาแล้วยี่สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับทุกคน
โอ้
เอาแล้วนวมมาแล้วครับทุกคน
ขอบคุณใจส้มค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกันเลยฮึบ
ขอบคุณใจส้มค่ะ
ฮึบ ฮึบสิบ
ริบเบ้
เก้า
โหลุ้น
น้องปุยฝ้ายขอบคุณครับห้า
ขอบคุณใจส้มค่
สี่
Thank you, everyone.
ะ
ฮึบฮึบฮึบ
Thank you. 뭐 야, 뭐야, 뭐야, 뭔데?
ฮึบ
เฮ้ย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 
ยังไง ยังไงยังไงยังไงยัง
아 니,
โอ
ไง
้
สุดยอดสุดยอด
ลุ้นแทนอะ
จริงเออต้องขอโทษพี่หนุ่มตรงนี้ด้วยเลยตรงนี้นะฮะ
Please, everyone, 같이
ขอบคุณนะคะพี่วันดีพี่สองพี่ออมพี่ตั้งพี่ซันเอลิซาพี่แซปเปอร์พี่ซันนี่เปิ้ลพี่ใหม่ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเดือดมาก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  ขอบคุณครับขอบคุณน้องปุยฝ้ายครับพี่บุญขอบคุณครับพี่ยุ้ยรัชช
네
เทียนครับ
าพี่ปุ้ย
ใช่พี่กิฟต์
매직
พี่อบโอบคุณวันเว
Thank you, 피친 타
พี่ขนมพี่ปด
ดึงดึงเกมก่อนดึง
카.
พี่เอสพี่มุกขอบคุณครับ
เกมก่อน อ่าเทียนเทียนเทียน
ใช่พี่แนท
아니, 가
อืม
เทียน
ครับพี่
미, 가미.
ริบบิ้นบอกเติมไม่ทันจังหวะนี้ชวนคุยสักสองนาที
<laughs>
ริบบิ้นบอกเติมอยู่
โอเคโอเคได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามแผนก่อน
ให้เอียงพี่เทียนต้องกดป่ะ
เออพี่พี่บ้านน้องกามินเออ how are you ครับทุกคนสบายดีใช่ไหมฮะ
สวัสดี user ของน้องกามินทุกคนนะครับ
ใช่พี่กิฟต์
กามิน long time no see you นะ
ไม่ต้องย้ายทีมแล้วแหละ
I miss I miss you do you miss me กามิน
ขออยู่กับ
가민?
กามิน
어, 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 어,
Do you miss me?
어, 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 카.
โอเคโอเคโอเค
เออเอออ๋อโอเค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 อย่างงี้
ไปทิสาทิสาพี่ต้องแอบชวนคุยก่อน
like this
บอกว่าตะกี้ริบบิ้นบอกว่าเติมไม่ทันตอนนี้เขาเติมอยู่
<laughs> Best of three ใช่ไหม Best of three กามิน
Best of three best of three best of three
โอเคโอเคโอเค
โอเคค่ะพี่พี่เทียนต้อง
now is one zero now is one zero เอ่อเดี๋ยวฝากน้องที่สากดหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าแมตช์สองเนี่ยถ้าพี่กดมันจะวนทีมแล้ว
กดใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเคโ
มันจะวนทีมแล้ว
อ๋อ
อเค
หนูหนูขอโทษพี่เทียนหนูกดออกไม่เป็น
ใช่ กดกด rematch rematch ได้เลยครับ
กด refresh อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เล่นตั้งนานก็ยังกดไม่เป็นอยู่เลย
หรือเปล่า
<laughs> เออโอเค
ขอโทษค่ะเขินเลยสวัสดีค่ะ
พี่ก๊อฟสวัสดีครับขอบคุณใจส้มพี่นายาขอบคุณใจส้มนะครับใจจอยนะใจจอยทุกคนขอใจขอใจขอใจไป
สวัสดีค่ะพี่กอฟขอบคุณใจส้มจากบ้านเดจีด้วยนะคะ
โอ้ย
กัน
ได้ได้ได้ใจส้มจากบ้านเดจีมาร้อยกว่าดวงเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกคนจ้า Hi everyone ทุกคน
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะพี่
จ้า
ครับขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
สำรอง พี่ เค เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ
เออนี่
ขอบคุณใจส้มค่ะ
ไปไปไป let's go let's go let's go พี่สุสวัสดีครับ ไปครับทุกคน round two
ขอบคุณใจส้มค่ะ
อ๋อช่วยกันช่วยกัน
Let's go.
บอกดิ้นนอนแล้ว ดิ้นนอนแล้วอันนี้นอนแต่ว่าไม่เติมอยู่
ขอบคุณค่ะพี่ปั๊ม
อ๋อ
อะไรพี่ปั๊มขำอะไร
แต่ว่าปกติดิ้นวนเติมแต่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ก็ปกติปกติเพื่อนๆในห้องกด
พี่จอยขอบคุณใจส้มครับพี่นานา
รักเราอยู่เรา
ให้ไงพี่ปั๊ม
ช็อปขอบคุณใจส้มนะครับ
ก็เลยงงไง
Daisy family
ขอบคุณใจส้มค่ะ
ครับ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 
Thank you so much, baby.
สวัสดีพี่รากนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่บ้านเดจีทุกคนเลยนะคะขอบคุณที่แวะมาส่งใจส้มให้นะคะ
อ่านพวกเราเดี๋ยวรอ challenge นะรอ challenge นะทุกคนนะ พี่เก๋สวัสดีครับ ขอบคุณใจส้มนะครับขอบคุณใจส้มทุกๆดวง
Everyone.
พี่ยายูขอบคุณใจส้มค่ะ
เลยนะครับ คุณบาบา
สวัสดีค่ะ
아,
คุณบาบาบา
If this 아니 잠깐만.
มาแล้วมาแล้ว
Every day to coming. If 사마가 아니
พี่ประพัฒน์ขอบคุณครับ
I
อ่ะเดี๋ยวเรามีคูณสองนะครับทุกคน
หืม <laughs> ขอบคุณใจส้มทุกดวงเลยนะคะ
ทุกคน my pants is coming coming shy.
สวัสดีครับพี่นิดหน่อยสวัสดีครับ
I'm shy.
หู
I coming just
เก้าสิบสามคน
가민 just Daisy family is my family 가 Daisy is my family 가ทุกคนจ้า 가민 can can Eric ma can 달로 사노가 때와 가민 I'm shy different con is I'm shy everyone.
ค่ะ
เฮิบเฮิ
ขอบคุณที่มา
เก้า
บเฮิบ
พิกามินขอบคุณพี่พี่เดจีทุกคนด้วย
สิบสามคน เรียน take care นะ
เหมือนกันนะคะ
I will go to toilet I will go to toilet เรียน take care นะ my team นะ our team
ได้ครับพี่
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่วัน
อ่า welcome ครับ welcome ครับทุกคนเก้าสิบสามคนฮะ
Ma, thank you. 코코.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ปั๊มพี่พรเทพด้วยค่ะพี่พี่บ้านเดจีด้วยค่ะ
กามินกามิน someone uh, want to uh, show me your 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 pants your your
My pants, uh, my pants is
yes
uh mm, very very nice.
they say so cute very cute
พี่สองขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จินจ้า
Family, 데이지 family กลับมาเร็ว
กลับมาเร็ว <laughs> น้องเขินน้องเขิน
아니
กลับมาเร็วกลับมาเร็ว
아니 my pants
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
just 아니 아니 my family.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่เก
Thank you.
ด
아
เออ
이거 just 가민 I'm shy everyone.
ขอบคุณใจส้มค่ะ
<laughs>
พี่พอดีขอบคุณค่ะ
ทุกคน
หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีฮะ
พี่โดนัทเป็ดขอบคุณค่ะพี่อามาคิงสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่บ้านเดจีด้วยค่ะพี่มีสวัสดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
Daisy, thank you ขอบคุณค่ะขอให้คุณอะไรก็ขอบคุณค่ะชอบดู Thank you everyone. Thank you so much.
พี่ป๊อปขอบคุณค่ะเปิ้ลขอบคุณค่ะ
หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีครับทุกคน
ว้าว ขอบคุณค่ะตอนนี้ตอนนี้
เขินกามินไม่กล้ายืน
ค่ะ
ใส่กางเกงอะไรเหรอคะ <laughs> กัน
<laughs> พี่ก็บอกน่ารักมากเลยอ่ะแต่ไอ้กระทันพี่จะขอดูจริงๆจังๆก็แบบกลัวเกรงใจน้องเออ
จริงเหรอ มันก็แหมพี่เทียน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณใจส้มครับพี่ๆทุกคน
เดี๋ยวก็ดีนะ
ผมต้อนรับให้เรียบร้อยแล้วครับพี่หนุ่มตอนนี้ฝั่งนู้นสี่หมื่นสี่แล้วครับ
<laughs>
어떻게 어떻게 실
ขอสวัสดี
카
น้องปุ้ยฝ้ายขอบคุณครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
ค่ะพี่แม่วัน
last one minute everyone
เยอะมาก
ขอดูเลยเหรอผมเกรงใจผมเป็นผู้ชายอะพี่พอผมไปขอดูกางเกงมันดูแปลกๆเหมือนกันนะครับ
จริงพี่เทียน
땀명
ใช่มันจะดูแบบเออเออไม่ได้ไม่ได้
ขอดูก็แอบแปลกนิดนึง สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่มันดูแบบ ผมผมผม
พี่ประภาสพี่แม่วันขอบคุณค่ะ
ไม่ได้จริงๆครับพี่พี่
พี่ซีเคสวัสดีค่ะ
อ๋อเร็วๆนี้นะน้องจะมาไทยเพราะมีงาน meeting วันที่สองนะครับขอบคุณพี่กิ้งนะครับ
เอ้ยเก่งอย่าง ยังไงนะนึกไม่ออก
เอาทุกคนสามสิบวินาทีสุดท้าย last thirty second เอาแล้ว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 
Everyone, thank you.
น้องริบบิ้นอยู่ไหมนะ
ขอบคุณใจส้มค่ะสวัสดีค่ะพี่ซีเค
เออ ริบบิ้น ริบบิ้นยัง on อยู่ครับแต่ไม่อยู่ในแต่ไม่ได้อยู่ในห้อง
น้องเวลเนส
อ๋อน่าจะเติมศูนย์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 เยอะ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 ก็ พี่
สวัสดีค่ะ
มาไม่ไม่ทันตรงนี้ นะฮะ
สวยจนไม่กล้ายืนเนี่ยพี่ๆแบบบอกอย่างนี้เลยอยากแอบอยากเห็นอยู่นะ
ปึ้ง
ขอบคุณค่ะ플로토 thank you.
ตะไนตะไนตะไน
เอ้าพี่ริบบิ้นหายไปไหนอะ
Thank you wow.
พี่วัน
Thank you Daisy family ค่ะชิค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องปุ้ยฝ้ายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนจากบ้านน้องกามินด้วยนะ
โอ้อ๋อ
เฮ้ยอะไรอะ
thank you
อะไรไม่
โอเค
เอาว่า
เออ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 
กามินนะ กามิน remember
น่ารัก
เออ
เลยนะ
มาก
ขอบคุณค่ะโอเค
remember เลยนะ
คนไทยทุกคนกามิน
ว้าวเคียวตาเคียวตา
กามินนะ
เก่งๆนะ
กามิน tomorrow โอเคนะ today today อ่าเฮียเหนื่อย
아, 오케이.
tomorrow I will อ่า fight you นะ today
오케이 ค่ะ
today give up
โอเคค่ะ โอเค thank you thank you so much thank you.
จัดคิดเองกามินสวัสดีทิสา
โอเคโอเค nice plan nice
ค่ะ
สวัสดีลูก
plan
สวัสดีสวัสดีทุก
ขอบคุณ
ทิสา
บ้านด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มขอบคุณครับพี่สาขอบคุณ
กามิน thank you
เทียนสวัสดีเทียน
ครับน้องกามิน thank you 감사합 니 다
เทียนมาวันเทียนนี่เทียนมาวันเกิดนะเทียนนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบคุณ
ทุกคนสาม 부스터카? 아, today 촉티카 가면?
Da, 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 da. Da, da, da.